วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ ตลาดซัมเมอร์ 2022 นี้น่าจะเป็นตลาดที่มีการเสริมทัพครั้งใหญ่ของหลายทีมหนึ่งในนั้นก็คือเชลซีที่ตามรายงานจากหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือระบุว่ากลุ่มทุนของทอดโบลี่เจ้าของใหม่ป้ายแดงเตรียมงบให้โทมัสทูเคิลใช้ซื้อนักเตะตลาดหนนี้ถึง200 ล้านปอนด์ดังนั้นแล้วนะครับวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟียวและมะลาของเราอยากจะขอพาทุกคนไปส่องกันหน่อยว่ามีนักเตะคนไหนบ้างที่เป็นเป้าหมายของเชลซีในซัมเมอร์นี้ไปดูกันเลยจ้า เริ่มจากตำแหน่งที่เชลซีให้ความสำคัญมากสุดคือเซนเตอร์แบ็กครับหลังจากที่พวกเขาต้องเสียนักเตะตำแหน่งนี้ไป2รายนั่นคือเรดิเกอร์กับคริสเตนเซนที่หมดสัญญาแถมเซซ่าแอสปิเกตานะครับก็ยังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนทำให้พวกเขาต้องการเสริมผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถึง2คนโดยแมตต์ล่อนักข่าว tier หนึ่งสุดแม่นสายเชลซีระบุว่าสโมสรได้วางตัวชูกุนเด้จากเซบีย่าเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาคนใหม่กับยอสโกกวาดิโอจากไลป์ซิกเป็นตัวเลือกหลักตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายซึ่งสำหรับดิวกุนเดดูมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นการเสริมทัพรายแรกของสิงห์บลูในยุคโบลี่หลังมีข่าวเชื่อมโยงติดต่อเจรจากันมาตลอดแถมนักเตะก็ต้องการย้ายมาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์และคาดว่าจะมีค่าตัวราวๆ50 ล้านปอนด์ส่วนในรายของกวาดิโอนะครับแนวรับวัย 20 ของไลป์ซิกอาจจะยากสักหน่อยเนื่องจากนักเตะยังไม่ได้ต้องการย้ายออกแถมไลป์ซิกก็พยายามอย่างเต็มที่ในการรั้งตัวแต่อย่างไรก็ตามนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเชลซีตลาดนี้ทั้งสองนี้มีจุดเด่นที่คล้ายกันคือมีการจ่ายบอลที่ดีพาบอลขึ้นหน้าค่อนข้างเก่งและมีเรื่องการเข้าประทะที่ใช้ได้แต่ทว่าสกายสปอร์ตอีก4ที่เชื่อถือได้นะครับได้รายงานข่าวออกมาว่าเชลซีได้วางตัวคาริดูคูลิบาลีเป็นอีกเป้าหมายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายหรือตัวแทนของโรดิเกอร์ที่จากไปโดยนาโปลีต้องการค่าตัวที่ราวๆ 25-34 ล้านแต่อาจจะสามารถต่อรองได้อีกเนื่องจากนักเตะที่กำลังมีอายุ 31 ปีและมีสัญญาเหลือเพียงปีเดียวเท่านั้นส่วนเซนเตอร์คนอื่นๆที่มีข่าวประปรายก็จะเป็นอย่างเพรสเนลคิมเปมเบ้ของปารีสเปาตอเรสของเบยาเรอัลและโฮเซ่คิมิเนสของแอตมาดริดต่อมาตำแหน่งถัดไปนะครับที่มีข่าวเล็กๆว่าเชลซีก็ให้ความสนใจจะเสริมเช่นกันนั่นคือวิงแบ็กโดยพวกเขาต้องการคนมาช่วย support งานของริสเจมและเบนชิเวลซึ่งคนคนนั้นก็คือแซจินโยเดจากบาซ่าแบ็กที่มีจุดเด่นเรื่องเกมรุกและสามารถเล่นทั้งกราบซ้ายกราบขวาที่สำคัญคือฝั่งบาซ่าเองก็สนใจในอัสปิเกตาและมาร์กอสอลองโซของเชลซีนั่นทำให้พวกเขานะครับสามารถยื่นนักเตะคนใดคนหนึ่งบวกกับเงินเพื่อแลกเดสได้ตำแหน่งต่อมาแนวรุกนิซาคินเซล่าอีกนักข่าวสายตรงจากโกระบุว่าสโมสรจะมีการเสริมทัพตำแหน่งนี้หลังจากสามารถระบายตัวที่มีอยู่อย่างคริสเตียนพูลิซิตติโมแวร์เนอร์และฮาคัมซีเยกออกก่อนเท่านั้นและ choice ของพวกเขานะครับนั่นคือคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูแนวรุกสุดจะเนื้อหอมของไลป์ซิกซึ่งคาดว่าหากจะเดินหน้าจริงก็จะเป็นอีกดีลที่มีความยากทั้งเรื่องการแข่งขันและค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า 60-65 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน และทางขอบสนามก็คาดว่าเชลซีนะครับน่าจะชอบเอ็นคุนคูมากสุดแล้วในตัวเลือกเสริมทัพแนวรุกนี้สำหรับคนต่อมาที่มีข่าวหนาหูมากๆนั่นคืออุสมานเดมเบเล่ปีกจอมแอสซิสที่จะกลายเป็นฟรีเอเย่นในปีนี้ โดยสื่อท้องถิ่นก็พอเชื่อถือได้บ้างอย่างฟุตบอลลอนดอนนะครับรายงานข่าวว่าเชลซีได้เปิดฉากการเจรจากับนักเตะรายนี้แต่ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆส่วนตัวของเดมเบเล่เองก็ยังไม่ได้ตกลงกับทีมไหนและยังไม่ตกลงต่อสัญญากับบาร์ซ่าเช่นกันจึงทำให้โอกาสยังคงเป็นไปได้หลายทางสำหรับนักเตะคนนี้และอีกแนวรุกที่เซอร์ไพรส์ก็มีข่าวกับทีมนะครับนั่นคือราฮีมสเตอร์ลิงจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หลายสื่อระบุว่าอยู่ในความสนใจของเชลซีด้วยเช่นกันด้วยความที่นักเตะเหลือสัญญาแค่เพียงปีเดียวราคาจึงอาจจะไม่แพงมากอายุอยู่ในวัยพีคนักฟุตบอล 27 ปีแถมยังมีโควต้าโฮมโกรนอีกด้วยซึ่งสุดท้ายสำหรับตำแหน่งกองหน้าก็แน่นอนว่าพวกเขาก็จะเสริมกันต่อเมื่อสามารถปล่อยตัวลูกากูหัวหอกหมดใจออกจากทีมได้โดยรายงานล่าสุดระบุว่าสิงห์บลูนะครับได้ list ชื่อเลาตาโรมาร์ติเนสดาวยิงอินเตอร์มิลานเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของลูกากูไว้แต่อย่างไรก็ตามนะครับดีลนี้มันยุ่งยากเพราะว่านักเตะเองยังไม่ได้อยากย้ายแถมสโมสรเองก็ไม่ได้อยากขายเท่าไหร่นั่นจึงทำให้เราคาดเหมือนตามที่ข่าวลือระบุไว้นั่นคือเชลซีอาจจะมองไปที่ดาวินนูนเยสกองหน้าเนื้อหอมของเบนฟิก้าหรือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่มุ่งหมายไปบาซ่าก็จะถูกนำมาพิจารณาเช่นกันหากลูกากูมีการย้ายออกจริงๆและนี่เป็นข้อมูลเป้าหมายการเสริมทัพทั้งหมดของเชลซีในตอนนี้แน่นอนว่าในงบ200ล้านปอนด์นะครับพวกเขาจะมีการเสริมทัพที่น่าสนใจเข้ามาหลายคนแน่ท้ายที่สุดเราต้องมารอดูกันแหละครับว่าตลาดหนแรกภายใต้เจ้าของใหม่อย่างกลุ่มทุนโบลี่สิงห์บลูจะได้ใครเข้ามาเสริมแกร่งกับทีมบ้างและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอิมนิวยามากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ